ใครรู้สึกผิดกับคุณเหลือเกินในตอนนี้ ทีเดียวไม่พอรู้สึกเขาจะคิดถึงคุณมาก รักคุณอยากอยู่ใกล้ชิดคุณตลอดเวลา ทำอย่างไรได้อย่างนั้น คนที่เขาทำให้คุณเจ็บ เขากำลังเจ็บ คิดถึงคุณ อยากอยู่ใกล้คุณ คิดถึงเวลาที่อยู่ใกล้คุณ มีความสุข ขึ้นโรงขึ้นศาล ดูคุณกับเขาจะขัดแย้ง ยากที่จะเข้าใจพูดคุยกันได้ ต้องมีคนอื่นมาพูดคุยไกล่เกลี่ย ขึ้นโรงขึ้นศาลขัดแย้ง มีเหมือนเกี่ยวกับข้อกฎหมาย มีปัญหามากมาย เนี่ยทำให้คุณเจ็บ ขอมั่นหมาย ก็อยากแต่งงาน พัฒนาความรักไปกับคุณ มีคุณเป็นคู่ ต้องการออกจากอุปสรรคปัญหาให้คุณเข้าใจเขา พัฒนาความรักไปด้วยกัน สร้างครอบครัวไปด้วยกัน มีคุณแก้ไขปัญหาไปด้วยกัน มีกันและกัน เขาส่องมองคุณอยู่ ส่องมองคุณทางโทรศัพท์ คิดถึงไม่ได้อยู่ใกล้ ขอให้